ช้างศึก U17 ชิงแชมป์เอเชียร่วมกับลาว เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกาที่โรงแรมสวิสโซเทล กรุงเทพรัชดา สมาคมฟุตบอลและสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย ได้จัดงานจับฉลากการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้าย รายการนี้จะแข่งขันวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ที่ประเทศไทย กลุ่ม A ได้แก่ไทย เยเมน มาเลเซีย ลาว กลุ่ม B ได้แก่เกาหลีใต้ อิหร่าน อัฟกานิสถาน กาตาร์ กลุ่ม C ได้แก่ทาจิกิสถาน ออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย จีน กลุ่ม D ญี่ปุ่น อินเดีย เวียดนาม อุซเบกิสถาน รายการนี้จะหาสีชาติที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลก U17 โดยไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน 4 สนามได้แก่ รัชมังคลากีฬาสถาน ธรรมศาสตร์สเตเดียม BG สเตเดียม และชลบุรีสเตเดียม 15 มิถุนาถึง 2 กรกฎาคม 2566 นี้